มินนี่นะครับ G-idle นะครับเผยคำพูดลิซ่านะครับที่ให้ไว้ก่อนเดบิวต์นะครับจำได้ไม่เคยลืมจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับถือว่าเป็นเด็กไทยอีกคนนึงนะครับที่มีความสามารถนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปแจ้งเกิดในวงการ K-ป๊อป นะครับสำหรับมินนี่นะครับนิชายนตรักษ์นะครับก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลีในฐานะของวง G-idle นะครับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับที่กำลังมาแรงสุดๆตอนนี้นะครับมินนี่เนี่ยก็เล่าเรื่องหลายๆอย่างนะก่อนจะฝ่าฟันอุปสรรคมาได้นะแล้วก็ใช้การฝึกฝนเนี่ยตัวเองอย่างน้อยเนี่ยสามปีกว่านะกว่าจะได้เดบิวต์นะครับล่าสุดนะครับมินนี่เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารสุดสัปดาห์นะครับพร้อมกับเล่าเรื่องราวต่างๆมากมายนะในเส้นทางของการเป็นศิลปินหรือว่าไอดอลนะครับซึ่งมีบางช่วงเนี่ยสาวมินนี่เนี่ยก็ได้เผยว่านะครับเด็กไทยเนี่ยที่ได้ไปทำงานเดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลีอย่างตัวเธอเองไม่ว่าจะเป็นสอน ซี แอล ซี หรือว่าแบมแบม ก็อตเซเว่น รวมถึงเต็นนะอ่า เอ็น ซี ที แล้วก็ลิซ่าเนี่ยทุกคนก็จะมีกรุ๊ปไลน์เป็นของตัวเองนะแล้วก็มีข้อความข้อความหนึ่งนะที่มินนี่เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงลิซ่าไว้ด้วยและมินนี่นะครับได้เล่าถึงความประทับใจถึงลิซ่านะช่วงที่เธอก่อนจะได้เดบิวต์นะครับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะครับตอนนั้นเนี่ยเธอวิตกกังวลมากๆนะครับแต่ลิซ่าเนี่ยก็ได้ให้กำลังใจนะครับคำแนะนำกับเธอว่านะครับ just do your best นะก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างจะออกมาดีเองนะครับซึ่งตอนนั้นที่เธอได้ยินเนี่ยก็รู้สึกเนี่ยมีกำลังใจมากๆนะครับและคำนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวเธอเองเนี่ยไม่เคยลืมจนถึงทุกวันนี้นะพูดง่ายๆว่าเป็นกำลังใจที่ดีๆและเป็นพลังบวกให้กับเธอนั่นเองนะครับและคำแนะนำของลิซ่าเนี่ยคุณก็สามารถเอาไปเป็นกำลังใจให้กับตัวเองได้นะครับ just do your best เนี่ยก็หมายความว่าทำให้ดีที่สุดนะทุกอย่างก็จะออกมาดีเองนะคุณเคยเป็นบ้างไหมนะรู้สึกว่ากังวลรู้สึกว่ามันแบบเราจะทำอย่างไรดีนะต้องการกำลังใจแบบนี้เนี่ยคุณก็ลองเอาคำนี้ไปใช้ดูนะเชื่อว่าลิซ่าเนี่ยน่าจะผ่านอะไรมามากมายนะแล้วก็กว่าจะมาถึงวันที่เธอได้เดบิวต์และโด่งดังในขนาดนี้นะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่กำลังรู้สึกท้อนะในหลายๆเรื่องนะก็ใช้คำนี้ได้นะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ